อย่าไปไกลๆไปไกลๆไปไกล
อะไร
อ้าวก็เสียบไง
อ๋อนี่เหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ๆมาโง่มา
พี่เปิด
มีรูปไหมคะพี่
สวัสดีค่ะ ลูกค้าจ๋ามาเร็ว ต่อไปหนูจะเปิดเป็น เสื้อยืดดำนะคะ ลูกค้า อันนี้เท่าไหร่คะ
เอาเสื้อยืดค่ะลูกค้า ใส่เข้าอีกกระตุกนิดนึงนะคะมีสายเข้า
ก็ไม่ได้อะไร
อ้าวยังไม่เปิดเลยแต่อันนี้เปิดแล้ว
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า อันนี้อะไรพี่เปิ้ล
เสื้อยืดดำ227ตัวใหม่29เอาอันนี้นี่ไง
สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋ามาเสื้อยืดดำนะคะ ลูกค้า ราคาน่ารักน่ารักเหมือนเดิมค่ะ ลูกค้าเป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะ ลูกค้ารหัส CTK นะคะ ลูกค้ารหัส CTK
สั่นได้ไหม
แตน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 ไม่เห็นมีโบเลย
อะไร
แตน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  เสื้อยืดดำค่ะลูกค้างานป้ายแอปเปิลนะคะ
ประมาณกี่ตัวดูจำนวนไว้ด้วยลูกสาว
CTK
เห็นเหรอ เก่งจังวะเห็นเลย
ใส่คอนแทค ตาลาย CDK เราเคยเปิดได้ประมาณ280ใช่ไหม CDK เราเคยได้เปิดได้ประมาณ
สวัสดีค่ะ
240ตัวค่ะลูกค้าจ๋ามาค่ะลูกค้า
ฮัลโหลค่ะ
มาเดี๋ยวหนูพาเปิดกันก่อนนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นงานป้ายแอปเปิลนะคะ สีดำนะคะ ลูกค้าดำล้วนๆเลย ลูกค้าจ๋าใครยังไม่เข้าบ้านเขียวนะคะหนูฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะคะหนูมีการอัปเดตแจ้งเตือนกันเนาะแล้วก็มีกิจกรรมทุกวันที่1และ16ด้วยนะคะร้านหยุดแต่ว่ามีกิจกรรมให้นะคะลูกค้าตอนนี้จะเปิดเป็นงานน้องแอปเปิลให้นะคะ ลูกค้านี่เนาะ รหัสนี้เลย อะไรนะพี่ เพลง ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไม่มีคนอยู่ในกล้อง มาลูกค้าสีดำค่ะ
คุณล่ะ
แน่
ยืดดำลูกค้าค่ะยืดดำดำล้วนลูกค้าสกินโคตรดีสกินโคตรแน่นจริงนะ
ลูกค้าดำล้วน
ยืดดำป้ายแอปเปิ้ลมาเลย
มาดูงานกันค่ะลูกค้า Adidas ค่ะ เป็นค้าไซส์นะคะ ลูกค้าจ๋าไนกี้ค่ะ
ไม่เป็นไรดูลูกค้าก่อนไม่ต้องห่วงฉัน
เออ ไม่ได้เปิดแล้วมาเต้นให้ลูกค้าดู
ยืดดำลูกค้ายืดแฟชั่นนะคะ
สกงสกรีนนะคะไม่ต้องห่วงแต่ลูกค้าจ๋าดึงมาโชว์ไปเลย
อ่ะป้ายห้อย ตัวไหนมีสกรีนนี่คือแน่น
ใช่แล้ว
ผ้าอีสมัย
ตัวนี้นะคะลูกค้าราคา
เปะปรัง
2,900 บาท 2,900
นี่คืออะไรวะ ใช่รูปหลังไม่ได้
ใช่ปะก็พูดไปแล้ว2900นะคะลูกค้ารูปรีวิวเหลืออยู่ที่2700ค่ะ
อันนี้มันเอาไปทำอะไรอ่ะ
เก๋ๆแฟชั่น
เก๋ๆ
ลูกค้ายืดดำนะแต่ว่าข้างหน้าคือความแฟชั่นแบบ
อุ้ยนี่ ใช่
เยอะแยะไปหมด
ยืดดำยืดขาวดูยากยืดดำดูยากไหม
ไม่ยากเท่า
ไม่ยากเท่าไหร่
ขาวยากกว่า นี่ค่ะลูกค้า
ขาวยากกว่าอันนี้มีแว็บๆเด้อ ต้องดูที่สกรีนแม่ขาทรงก็คล้ายๆคือกันนะเป็นทรงแฟชั่นทรงขอบทรงกว้าง
เป็นคลาสไซส์นะคะลูกค้าคลาสไซส์
มาทางนี้มาทางนี้
นี่ค่ะ
ลายนอนน่ารักมากสกรีนแบบว่าเยอะแยะไปหมด
ดูกันได้เลยเราดึงกันโชว์อยู่แล้วลูกค้า
เล็กใหญ่มีหมดนะ
ใช่ค่ะลูกค้าไปขายกันได้เลยแบบในราคาน่ารักน่ารักลูกค้าจำนวนเราเคยเปิดได้ล่าสุดคือประมาณ240ตัวแล้วลูกค้าแต่ว่าในแต่ละกระสอบนะคะจะมีจำนวนที่แตกต่างกันเนาะลูกค้าแต่น้ำหนักนะคะจะเท่ากันคือ40กิโลค่ะจำนวนตัวนะคะหลังจากลงไลฟ์หนูจะนับให้อีกทีหนึ่งนะคะลูกค้า
แฟชั่นนะ นี่ได้ของพี่ชู
นี่เนาะ จำนวนไม่เท่ากันเพราะว่าอยู่ที่ความหนาบางของผ้าแต่ละตัวด้วยนะคะลูกค้า
อุ้ยมันเป็นสไตล์มันเยอะเนอะแม่เข้าไม่ถึงลูกค้าบ้างแขก
ดูดิ ดูดิ
เอามาใส่หุ่นไปเลยเล็ก ได้ใช่ไหม
หนูไม่รู้ว่าเสิร์ชว่าอะไรอ่ะพี่ หนูก็เลย
มั่วๆหรอ
เป็นเพลงนี้ไป
อ๋อหนูเป็นคนเปิดเหรอ
นี่แหละ
นี่ ร้านเรา
ผู้คุมไลฟ์
ดีเจประจำร้าน
ดีเจโต้
เรียกได้ ดีเจ ทอทอทอ
ดี
ต้องเพลงนี้เท่านั้น
เจนี้เปิดเพลงนี้อย่างเดียวนะ
ใช่มันเป็นเพลงแบบเขาเรียกว่าหัวเรื่อง เพลง
พี่ต้องบอกว่าไม่เซียนหรอกแต่ก็สามารถฟังแล้วรู้ได้ว่ามันใกล้จะจบแล้วอ่ะ
มันคือเพลงเขาเรียกเพลงอะไรวะเพลงแบบเพลงนำอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ
สแกนตรง
เปิดวงเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่เพลงแบบเพลงนำเขาเรียกว่าอะไรวะ
อุ้ยสกรีนแน่นมากแม่ เกินเนาะ
ช่างมันเถอะ นึกไม่ออกแล้วตอน
เรียกด้วยนะ แต่รับก่อน
เพลงอะไรวะมัน
อุ้ยฝนจะตกแน่เลยหนูว่า
วงดุริยางค์นี่พายุวิภาเขาเข้าไงเธอ หลายวันมันก็เลยคึ้มคึ้มอยู่อย่างเงี้ยแต่เห็นไหมลูกค้าเห็นบอกไม่รู้ดูในกล้องเห็นใช่ไหมคะ
ที่นั่น มันเริ่มทึบๆแต่หนูว่ากล้องมันสว่างนะพี่ใช่ไหม
สี่ เหรอ
ตอนนี้เริ่มมืดแล้ว
กล้องต่ออ่ะสวยเกินเบอร์อ่ะ
จริงมาก
ไปส่องปุ๊บหน้าใสเลยว่ะตัวจริงฟ้าเต็มว่ะ ใสเกินเบอร์
แบบโซตึงอ่ะ
พี่ใครเอาบอกสำหรับยืดดำนะคะ เรามีจำนวนให้นะ
อยากได้เยอะๆแจ้งกันได้เลยนะคะลูกค้า
เรามีราคาส่งให้นะ
ตัวนี้รหัส CTK นะลูกค้าเสื้อยืดดำนะคะเป็นน้องป้ายแอปเปิลนะในราคา 2900 นะคะลูกค้าพารา 2900 รีวิวเหลือแค่
พาราวะ
2700 ค่ะ
ปวดหัวเหรอ
ใช่ค่ะพาราเซตามอล
ปวดหัวก็มา
ลูกค้าบ้านต่อๆนะคะลูกค้าสนใจเพิ่มเติมนะคะ search คำว่าโกดังผ้าบางแวกได้เลยนะคะในบ้านฟ้าเนาะก็จะได้คุยรายละเอียดได้นะคะ
ได้ เข้านี่เข้านี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูพี่จ๋า เข้าแบบนี้ เข้าแบบนี้พี่จ๋านี่นี่นี่ กดที่ข้างล่างนะ กดข้างล่างนะคะมันจะมีคำว่า Open Link เอ้าโหไปไหนวะนี่นี่นี่ นี่ Open Link เห็นไหม
หน้าไบโอใช่ไหมคะ
หน้าไบโอ
หน้าไบโอ
เหรอ เอา
กดหน้าไบโอได้เลย พี่เปิ้ลอย่ากดเข้าอันนั้นนะ
เนี่ยกดตรงนี้ เห็นไหม
อย่ากดเข้าหน้า โลโก้มันนะ
แปลว่าอะไรวะพี่ไม่เข้าใจกดตรงนี้เด้อ
ลูกค้าดูหน้าไบโอได้เลยนะคะในช่องต่อ
เดี๋ยวค่อยสอนนะ อ่ะ BOY
เลิศสวย
2
กราบดูขนาดเป็นเสื้อดำนะแต่ไม่ต้องถามถึงสกงสกินแฟชั่น
โอ้โหสกรีนแน่นจริงๆคือ
ดูก่อน
YD สกรีนยังไงอะไอ้นี่ก็อย่างนั้นเลยแน่นจริงๆแน่นจริงๆค่ะ
อันนี้คือเสื้ออะไรก่อน แฟชั่น 35 ปี
นี่ก็แฟชั่นหนูดูดิ สั้นข้างยาวข้างว่ะ
โอ้เทปะล่ะ
เข้าไม่ถึงเลย แม่เข้างงแล้วนะ แฟชั่นแบบผอสอจีน
ดูแบบตึ้งแบบสับแบบเสื้อยืดอลังการ
โอ้สวยนะ ฟูฟูค่ะฟูฟู เดี๋ยวเอาไปคู่กับ กางเกงยีนขาสั้นเมื่อเช้ามีคนซื้อเยอะอยู่นะยีนขาสั้นอุ้ยอันนี้คืออะไรอะ
ยีนขาสั้นเราสวยนะราคาน่ารักมากด้วยลูกค้า
ลูกค้ามันน่ารักมันมีแฟบ ใช่เอวสูงนะคะ ลูกค้าขาดบุคลากรมากเลยตอนนี้น้องๆพักทานข้าวแล้วเดี๋ยวจะเตรียมห่อของส่งละ
นี่ค่ะ
วันนี้มีรายการ200ฝากติดตามด้วยหาไม่เจอสอบถามน้องแอดได้เลย
ได้แล้ว วันนี้เรามีงานป้ายญี่ปุ่น ป้ายส้มแล้วก็ JR นะคะ
จ้า สกินแน่นตึกทุกตัวจากพี่จ๋า
ตัวนี้เป็นดาราสามกล้อง
ใช่นี่มองกล้องไม่ถูกเลยว่าจะไปทางไหนดีวะ
โอ้โห เห็นไหมเล็กใหญ่ไซส์มีหมดลูกค้า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลย
มารับของที่หน้าร้านได้จัดส่งได้ทั่วประเทศนะลูกค้านี่ก็ปิด
อยากมาดูหน้าร้านนะคะเลือกสินค้าสามารถมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
ปีนเลยปีนเลย
ลูกค้า ไม่สะดวกมาลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลนะคะ
ใช่
สามารถส่งแมสได้เนาะลูกค้าค่าส่งตามระยะทางนะคะ ลูกค้าเรียกเองก็ได้หรือว่าให้ทางร้านเรียกก็ได้นะคะ ไม่บวกเพิ่มค่ะลูกค้า
yes ไม่บวกเพิ่ม
แต่ถ้าแบบ
ตามจริงเลยนะ
ยังไม่เคยมาก็แนะนำให้มาก่อนเผื่อแบบได้งานอื่นไปด้วยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าในโกดังอ่ะมีหลากหลายมากๆ
ใช่
อยากดูตัวอย่างงานก็สอบถามกันได้เลย
สอบถามมาได้เลย เพราะว่างานมันมีมากกว่าที่เราโชว์เยอะลูกค้าเยอะมากๆ
ใช่ มีวัน200-300รายการนะลูกค้า
เออพี่ไม่เคยนับเลยนะรายการ
นี่ไม่ได้พูดเล่นนะ ตาลายจริง
หนูเกินเวอร์เพราะว่าญี่ปุ่นก็ 50รายการแล้วค่ะ
ใช่ เกินเวอร์
จีนเท่าไหร่จีนอีกประมาณ50ได้มั้ง
ดูลูกค้าจ๋า งานจีนอะแฟชั่นแบบทำถึงอยู่แล้วเนาะลูกค้า
มันเยอะ แฟชั่นวัยรุ่นสไตล์คาเฟ่
คือต่อให้เป็นเสื้อดำแต่คือสกงสกรีน ความแฟชั่นเนี่ยคือออกเยอะมากๆนะคะลูกค้า
สกินคือแน่น
แล้วก็ไซส์เล็กใหญ่ผสมกันด้วยนะคะ ไซส์ดีคละไซส์ดีค่ะลูกค้า ไม่ต้องกลัวว่าจะได้แบบเสียงานตัวเล็ก
นี่ตัวอะไรอ่ะพินอคโคอะไรนะ
ไม่รู้จักอะ
เออ พินอคคิโอลูกเวลาโกหกแล้วมันจะยาวจมูกจะยาว
ที่มันเป็น หุ่นล้านๆปะ อ๋อ
ทันปะเนี่ยไม่ทันใช่ไหม
เหมือนหนูเคยดูมั้ง
เด็กๆนี่แบบว่าดังอยู่นะ
นี
ตัวเล็กใส่นี่ให้ด้วยดิ
่
ใส่ถุงให้พี่ด้วยดิ ยืดดำใกล้หมดแล้วนะคะลูกค้าไซส์ดีทรงดีผ้าสวยสกรีนแน่น
ลูกค้าเดี๋ยวต้องรอใหม่อีกมันเดือนหน้าเลยนะ
ใช่
พี่เปิ้ลมีประมาณปะว่าจะเข้า
ประมาณอะไร ประมาณวันที่ 10ค่ะ
ช่วง ประมาณวันที่10
ใช่ พี่ตูจะมาเต้นปะล่ะ
และหนูถามวันไหน
หนูไม่รู้เลย
ใช่หนูก็ยังไม่รู้เลย ลูกค้า
นี่ไง
สวยมาก ดูลายตอนคว่ำดูความ detail ต่อให้เป็นเสื้อดำนะลูกค้าแต่ว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความแฟชั่นเนาะลูกค้า แล้วก็สกรีน ลูกเล่นภายในเสื้อลูกค้าไม่ต้องพูดถึงของงานนี้ Apple ทำถึงอยู่แล้วค่ะลูกค้า
ยืดทำอะไรอ่ะตัวเล็กช่วยกันกลางดิโอ้ยลูกค้านี่น่ารัก
มีกระเพชรด้วย
แต่งให้ หัวว่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ดีว่ะ
โอ้เยอะมาก นี่คือครึ่งลูกเองนะลูกค้า
มารับหน้าร้านก็ได้เลยลูกค้าปีนไปเลยค่ะโกดังค่ะอยากได้ลูกไหนจัดไป ขออย่างเดียวอย่าเอาลูกล่างสุด
เดี๋ยวโดนทับ
ลื้อกันแบบว่าเอาอันนี้อ่ะของหนูลูก
อุ้ยน่ารัก
เขาเรียกอะไรนะบุ๊กลูกค้าบุ๊ก
ตัวอะไรอ่ะ ตอนพี่เปิ้ลไลฟ์นี่มันเป็นเวลา เรียกลูกค้า
เอาว่าอะไร
คนชอบโทรหาพี่เปิ้ลตอนไลฟ์
เออเพราะอะไรอ่ะ
มันเป็นวิธีเรียกลูกค้า
จริงเหรอ
พี่เปิ้ลบอกงั้นฉันจะไลฟ์บ่อย
กูหาแม่
ๆ อืมอู้หูแม่ น้องดอกกุหลาบจ้ะ ดูสกรีนลูกค้า
ลูกค้ามีหลายทรงเนาะ
ดูดิ
ทรงขอบทรงกว้างทรงโอเวอร์
ใช่ เข้าตัว oversize แขน ลูกเล่นแขนเอยสกรีนเอยดูดิ
มีสูตรก็มี
ลูกค้าดึงกันแบบไม่กลัวเลย
ไม่กลัวสกรีนแตกจ้าเพราะว่าไม่แตกเลยฮัลโหล สกรีนแน่นเวอร์ วันนี้นี่
ลูกค้าเปิดใจกับเสื้อผ้ามือสองก่อนบอกเลยว่าสภาพดีแน่แน่นอนลูกค้าไม่ต้องห่วง
ตัวรีวิวเท่าไหร่คะ
แน่น
ตัวนี้รีวิว 2,700 บาทค่ะลูกค้า
เดี๋ยวดึงสกรีนให้ลูกค้าดูไปเลยเอาให้แตกต่อหน้าเลยว่ามันแตก
ดู
แน่นๆจ้ะแน่นๆบอกเลย ดึงโชว์จ้ะ คือมันเป็นปกติเนี่ยเวลามาในกระสอบอะเวลาสกรีนอะเขาทับกันอะลูกค้ามันก็จะหลุดหน่อยแต่ใดๆดึงออกมาไม่หลุดจ้า
ไปยี่ สวยมากครูกล้อง TikTok แบบ
สกรีนแน่นเวอร์
ลด
หน้าจูเนี่ยแบบขยับไปขยับมาอย่างนี้เลยอะ
จริงเหรอ
กล้องดำอะ
ทำไมอ่ะ
กล้องดำอะ
เพราะว่าอะไรอะ
เหมือนกับมันไม่ซูมหรือว่ายังไง
อ๋อ อยู่ไกลไปพี่ มันจะซูมมามันจะฟิลเตอร์ไม่ติด
อ๋อ มันฟิลเตอร์มันไม่ติดอะเหรอ ไม่เป็นไรหนูตัวขาวพอ
อ๋อนี่ใส่ฟิลเตอร์เหรอ
ไม่รู้อ่ะใส่ปะ
ฟิลเตอร์อะไรอ่ะไม่รู้
เอ๊ะ
ในตอตออ่ะ
ว่าเลือกไม่
ตัวไหนวะ
แม่เลือกไม่เป็น
ในตอตออ่ะ น่าจะใส่นะพี่ไม่งั้นมันไม่น่า
ถ้าลูกใหม่เท่าไหร่คะ
ลูกใหม่29ซื้อเยอะลดเยอะตัวนี้เป็นราคาท้ายตู้ใช่เพราะว่าหมดใกล้หมดแล้ว
เหลือไม่เยอะ ซื้อเยอะลดเยอะมีไม่เยอะ
เออเหมาไปเลย
มีไม่กี่ลูกเอง10 ลูกอะ
มีไม่กี่ลูกก็จะคือที่
ใส่ใส่
ใช่เหรอ
โชว์เนี่ยอยากโชว์สกรีนว่าสกรีนอ่ะมันแน่น
มีหน้าสวยเกิน
โอ้ยขอบหนา
เอออันนี้ดี
นึกออกไหม
มาก
อันเดิมดีกว่า
กว่านะ
ดูดิ
เอออันนี้ดีกว่า
นี่เหรอพี่
เออมัน
แต่มัน
นี่คือพอเพิ่งกินข้าวแล้วมัน
ไม่แตก ถ้าอันเนี้ยมันแตก
อ๋อมันสดใช่ปะ
จะตีอ่ะ มันคนแก่เลยว่ะแบบ
ใช่
เอออันนี้
ลม
ใช่
สดกว่า
ตีเนาะต้องดมยาดมยาหม่องยาหอมเนี่ย
แล้วมันจะมีดอกไม้เปล่าพี่
ดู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 มันดูมัน
ใช่ไหม
อ่าสวยสวยไปอีกแบบ
มันบอกว่าพี่เลอมาพี่ตกใจเลยมันบอก
ให้แต่คนข้างหน้าคนข้างหลังไม่ให้ดอกไม้
ยังไม่ได้
พี่เปิ้ลติดป่ะพี่
เลย
ไม่ติดไกลเกิน
<laughs>
ตกที่ใดตัวเล็ก
เฮ้ยน่ารักมาก
อุ้ย
อุ๊ยอันนี้น่ารัก
ตัวอะไรวะ
กับพี่มึงก็ไม่เว้นเหรอตัวเล็กกับพี่มึงก็ไม่เว้นเลยใช่ไหมสัก
ตัวอะไรวะ
มิกกี้เมาส์
คน
สวย
อุ้ยตัวเล็กแต่กับพี่มันก็ไม่เว้นจูเนียร์
อะไรนี่
มิกกี้เมาส์
จัดการเด็ก
มง มิกกี้เมา
ทำไม
มันตีนหัวพี่
รับลูกใหม่ค่ะ
ได้
เย้
ขอบคุณครับ
เลยขอบคุณ
ได้
โอ้ยลูก
ค่
เลยค่ะ inbox
รีวิว
ะรู้
ได้เลยนะ
ลูกใหม่ทักหาแอดมินเลยนะครับพี่สิริวัล
รีวิวก็จะแน่นเวอร์ ได้เลยแอด
หนูรีวิวกับพี่พาหนูสับหัวพี่พาตลอดอะ ศอกศอก
ตัวเล็กมันแน่นมันไอ้นี่พี่มันบอกพี่เลยแล้วมันเดินหนีดูมันดิ ยังไม่เลอเลย
บอกว่าตกใจ
ยังไม่ได้เลอเลย แค่รู้สึกว่าลมมันตีอ่ะ เราต้องกินยาเขาเรียกว่าอะไร สมัยนี้เราต้องชงยาหอมกินเนาะพี่ตุ้งเนาะ ลมมันตีบอกเอือกเอือก
ไม่ใช่อะ
ไม่ใช่พี่โต้งไม่กิน
ไม่เคย
กินค่ะ
ไม่เคยเห็น
พี่โต้งไม่กิน
ชงยาเขียวกินอย่างเงี้ย วันนี้ใส่ยังไงลูกสาวหนูเบิ่งที่แม่งงไป
ครับ
พี่โต้งยังเพิ่งจะอายุ25
หมดแล้ว
ใครต้องการเนี่ยยืดข้าวละไม่มีนี่ยืดดำเหมือนกัน
ยืดขาวหมด เอายืดดำไปก่อน
เอา
เอา
กับ
ยืดดำ
ยืดดำไปก่อน
ยืดสี ยืดสีก็จะหมดแล้ว ยืดสีไซส์ใหญ่หมดแล้วเหลือยืดสีขาใส่ปกติ
อุ้ยทำไมอันนี้มีความแบบแฟชั่นเยอะมาก
มันแฟชั่น
ประมาณกี่ตัวคะ
เราเคยเปิดได้240ตัวค่ะลูกค้าแต่ว่าเดี๋ยวกระสอบนี้หนูจะ
ลูก
ไหนวะมองไม่เห็น
นับให้อีกทีเนาะ ตัวนี้เป็นน้ำหนัก40กิโลนะคะลูกค้าในแต่ละกระสอบเนี่ยคือจำนวนจะแตกต่างกันไปนิดนึงลูกค้าอยู่ที่ความเล็กใหญ่หนาบางของผ้านะคะ
กลางมาเลย
ไม่มีอะไม่เห็นเลยดิ
มี CT-K ตัวที่ 4ตัวที่4แถว
ไม่
โอ้
คืออยากให้ดึงอะไรรู้ป่ะ อยากดึงสกรีนให้พี่ๆดูมากเลยว่า
มี
เวลามันพับอ่ะมันติดมันหนึบกันใช่ แต่เวลาแกะออกมา
ไหนบอกว่าเธอไม่ใส่แว่นเธอมองไม่เห็นแล้วไม่มองเห็นกับพี่ปะ
แน่นเวอร์ เขาใส่คอนแทคเขาบอกไปแล้ว
อ๋อ
เออถลกตาให้มันดูเลย
มาอันนี้เดี๋ยวชิมดูก่อน
ลูกค้าตัวนี้ปีก เชื่อไหมหลายตัวเปิดมาทรง
สวยมาก
ใส่ได้เหรอ
แบบว่านี่ก็มี
เออ มีความแฟชั่นแบบก็มีแขนนิดนึงหลังนิดนึง
แฟชั่น แต่งนู่นแต่งนี่เนาะ
ดูดิ
เนี่ย
แล้วธรรมบาลฉันใส่แว่นตาทีเดียวมองเห็นชัดเลย
ที่เราดึงกันอะดึงแบบว่า
มันไม่ได้แว่นสายตา ที่ใส่มันไม่ใช่แว่นสายตา
ช็อต feel ตลอด
<laughs> มันเป็นแว่นกันแสงที่หนูใช้พิมพ์คอม
อ๋อ แว่นกันแสงสีฟ้า
เนี่ยกูไม่ห่วงเลยแต่มันมองเห็นชัดว่ะ
ใช่ เอาก็มันเป็นแว่นธรรมดา
มันก็
พี่พ่อโสภาเดินมา เอ้ย ผมใส่แล้วแว่นผมมองชัดมาก อ๋อสายตาสั้น อ๋อ ไม่ใช่แว่นสายตา
ใช่แว่นกันแสง
ว่า
ธรณีกันแสง
เออเมื่อวานใส่ปุ๊บไม่มองเห็นชัดเลยอะ
อุ้ยผมใส่แว่นจูเนียร์
แล้วเดินไปบอกหนูอยู่
มุมมองชัดมากเลยอะ
ไม่เมาไม่อะไรเลยทุกทีจะมองของมันแล้วก็เมาแบบ
ก็แว่นอันนั้นมันสายตาไง
ปวดหัวเลย
ขำให้ผมมองสายชัดมาก
ไม่บอกอะไรเลยวันละเขียนด้วยนะ
ไม่ หนูว่าให้พี่ดีใจแบบนี้แหละดีแล้วแล้วหนูก็ค่อยมาโป๊ะพี่กลางไลฟ์
ได้เล่น บวมเฉย
อุ้ย
อ้าวทำไมไม่เอาสกรีนตึบๆอ่ะ
สวยมาก
ให้นี่แขวนโชว์ลูกค้าไปเลย อยากให้ดูเวลาแบบว่า แกะออกมาคือมันแน่นจริงเอาไหม
โอ้
ถ้ารับสองลูกใหม่เท่าไหร่คะ
สองลูกใหม่ 29จ้ะแม่
จัดมา
ลูกสองราคา 2900นะคะลูกค้า
จับกูนะ
ราคาท้ายตู้ราคาท้ายตู้เลยจ้า
คูณ 2ค่ะ สำหรับ
จับกูไหม
อันนี้คือราคาไทยตู้ Apple เราลดแบบเยอะมากๆแล้วค่ะ ลูกค้า
สวยนะพี่
จริงๆราคา
อะไรอ่ะ
ใส่ใหญ่นี่ใส่ใหญ่
ส่วนมากราคาที่เป็น
อะไร ใส่ไป
2,900ค่ะลูกค้าราคาเดิมจริงๆจะอยู่ที่ 3,200หรือ 3,500 นะคะ
ใส่ไป ไอ้นี่มันไอ้นั่นนี่นะแป๊บนึงนะ
เราลดมาให้เหลือ29 แล้วนะคะเป็นราคาท้ายตู้ค่ะ
เชอรี่ไอ้ทอมไง ไอ้เชอรี่
แต่ว่า
เชอรี่หรือทอม
เจอรี่ไม่ใช่เชอรี่
ไม่งั้นก็สามารถรับลูกนี้ได้เลยนะลูกค้า ได้ส่วนลดด้วย
บูลลี่อีกแล้วเหรอ
ลูกรีวิวยังว่างนะครับลูกค้า
ลูกรีวิวว่างค่ะ27 เท่านั้น
เฮ้ยลงมาเขาทำงานอยู่ลงมา
เดี๋ยวเปิดกางเกงยีนขาสั้นใส่คู่กับเสื้อดำลอด
ลงมาเลย ลงมา
นี่ เอาไป
ลูกค้าแบบใส่ ไปเที่ยวอยู่บ้านอะไรลูกค้าเห็นไหมเป็นเสื้อยืดก็จริงแต่มีความแฟชั่นนะแบบแต่งแขนอะไรบ้างอะไรเงี้ย
สายแฟร์จะบอกว่าตอนนี้ที่จีนฮิตแบบนี้มากมันจะต้องมีอารมณ์อะไรนู่นนี่นั่นหรือจะเป็นแบบห้อยอะ อะไรนะเขาเรียกอะไรห้อยๆวะ
ตุ้งติ่ง
เออนั่นแหละไม่เข้าใจอะแต่ว่าเขาจะต้องแบบห้อยอะ ดูดิแม่ดูสกรีน
สกรีนหน้าหลัง
แน่นเวอร์
แน่นตับแน่นตับลูกค้า
ไม่ จอ โอ้ยลูกค้าส่งกุหลาบให้หนูหน่อยเอาแล้วส่งอะไรนะ
ประวาน
ปลาวานจ้ะแม่ ส่งหมวกค่ะส่งอะไรอีก
ส่ง
อ่ะรับรีวิวด้วยค่ะขอบคุณ
ได้ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
หมูเด้งค่ะส่งหมูเด้งให้หนูหน่อย
เด้งให้ค่ะ
หมูเด้งหมูเด้ง
มันเรียกว่าฮิปโปน้อยอ่ะ
พี่หนูส่งอะไรให้หนูก็ได้หนูอยากได้วันนี้หนูเพิ่งมาเปิดตัวแบบ
ในต่อ
comeback กลับมากับดำจากบ้านดำอีกทีนึงนะ
ขอดอกกุหลาบหน่อยค่ะ
เออเอาแค่ดอกก็พอก็ได้
ดอกกุหลาบหนึ่งดอก
มันมีอะไรบ้างวะ
ดอกกุหลาบโดนัท
มีทุกอย่างอะพี่ มีเงิน เลยมีเงินไปเติมมาได้หมดอะ เติมไหม ซื้อปลาวานอย่างนี้มีเงินก็ซื้อปลาวาน
ปลาวานแม่หนูอยากได้ปลาวานส่งปลาวานให้หนูหน่อยจ้า
ส่งของขวัญปลาวานให้
แม่นี่น่ารัก
หูดูสกรีนดี
พี่หนูลูกอันนี้โชว์หน้าหลังไปค่ะให้ลูกค้าดู
ลดอ่ะ
เบอร์
เบลอเบลอ
อันนี้เบอร์ อันนี้เบอร์
เบลอเบลอ ดูลูกค้าสกรีน
สลัด
นั่งเราหนึ่ง
ตลอดแมชชีนเนาะ
นี่สลัด
เดินช้าๆหรอ
ใช่
น่ารักนะ
คือเดินที่ <laughs> หาเหลือเกิน
ลูกรีวิวไปแล้วนะคะลูกค้า
แล้วก็ยิ้มดูหน้าเขาหน้ายิ้มตลอดเวลา
ลูกใหม่แจ้งได้นะ
เดี๋ยวใครอยากดูไม่ใครทักกับเมื่อวานลูกค้าค่ะบอกหนูว่าอยากดูกางเกงยีนเดี๋ยวจัดให้เลยนะแต่ไม่รู้พี่ๆอยู่หรือเปล่านะ
ราคาน่ารักมาก
น่ารัก ซื้อเยอะแจ้งมา
2แบงค์เทามีทอน
โอ้ทอนให้อีกถ้าซื้อเยอะอะ ทอนกลับไปเป็นแบงค์อื่นให้เลยค่ะ เอาไหมล่ะ จริง
ต้องเป็นแบงค์อื่นแหละถ้าแบงค์เหมือนแบงค์เดิมไม่ได้
ไม่ได้ทอนเหรียญไงทอนแบงค์ไงลูก
<laughs>
แต่งม่วงป่ะ
เออ
ไม่แบงค์ยี่
ไว้
นี่สวยงามลูกค้าเห็นไหมแบบมีน่ารักแบบ
เนี่ย
มีตัว โบ
สลัด
กด
สล็อต
แม่กดค่ะ
น่า กอ่ะ
หมดตัวได้นะ
เฮ้ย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 ติดเลท
ไม่ใช่หมดตัวได้มันเดินช้า
คืออะไรสล็อตสล็อต
ติดเลท
ไม่ได้พูดอะไรเลย
พี่มันตีกันอีกแล้วอ้าวลูกค้าเสื้อยืดดำคือดีจริงๆนะ เดี๋ยวบ้านดำไม่ต้องไปเนาะบ้านดำไม่ต้องไปไหนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดตัว
ราคาน่ารักจริง
JS ต่อไปยก JS มาดูสิ
นี่ค่ะลูกค้าจ๋า เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างงานเนาะลูกค้าตัวนี้เป็นรหัส CTK นะคะลูกค้า
เก๋ลุยวิวยังไฟเลยนะ
CTK ราคา
เล็กใหญ่มีหมดนะ
29 ลูกรีวิว27ลูกค้า
ตัวไหนมีสกรีนคือแน่นจริงๆ
เล็กใหญ่ผสมกันนะคะลูกค้ามีลายสกรีนสวยมากเลยเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างงาน
ตัวนี้เชียร์มากๆเพราะว่าตัวไหนที่มีสกรีนคือหนูดึงต่อหน้าเลยนะคะหนูไม่มีแบบแอปอยู่แล้วเห็นก็สวยก็สวยเสียก็เสียตรงนั้นแหละไม่กลัวอยู่แล้วนะคะร้านเราต้องของจริงเท่านั้นของไม่จริงอยู่ไม่ได้ถึงตอนนี้นะคะลูกค้าดูดิบุ๊บน่ารักมากตัวเนี้ยทำไมเองไม่โชว์บุ๊บกันวะ ไอ้หนูโชว์บุ๊บลูกค้าได้ดิบุ๊บสวยมาก โชว์บุ๊บต่อไปลูก นี่สวยลูกอู้สวยปะล่ำปะเหลือลูกค้าใครเอาอีกบอกนะคะกับรหัส CTK เสื้อยืดดำนะคะลูกค้า สวยมากทรงดีไซส์ดีนะคะใครรับอีกแจ้งได้เลยในราคา2900ขอบคุณครับ